สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม มีดหมอของหลวงพ่อเสือดำ วัดเขาดิน จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านก็เป็นหนึ่งใน คู่ปรับท่านขุนพันธรักษ์นะครับนะ เล่มนี้ยาวประมาณ ประมาณเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วกว่าๆประมาณนั้นนะฮะนี่ครับ ปลอกมีดก็แบบนี้นะครับนะ นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ นี่นะ เรามาดูข้างในครับ นี่ครับ ตอก เลขยันอาคาระเลขยันนี่คือต้องตอกลึกนะฮะ ตอกลึกตอกชัดนะครับนะ นี่ครับ เล่มนี้เป็นรุ่นเลขของท่านนะครับรุ่นเลขของท่านนะ นี่ครับ วิธีการดูยังไงครับ เป็นเล่มอ่ารุ่นเลขหรือว่ารุ่นสอง ง่ายๆครับนิดเดียว นี่ครับ เราพลิกมีดมาอีกข้างหนึ่งนะ พลิกมีดมาอีกข้างหนึ่ง นี่ครับ ดูตรงหางนะหางเสือนะ หางเสือจะไม่มีตอกชื่อ ชื่อวัดนะครับนี่ครับ ไม่มีตอกชื่อวัดนะอ่ะอันนี้เป็นรุ่นเลขนะครับนะ เป็นรุ่นเลขนะครับนี่ครับ ต้องตอกลึกตอกชัดนะครับนะนี่ครับ สันมีดก็ประมาณนี้เลย นี่ครับนะ นี่ครับสวยงามมาก นี่ครับ หลวงพ่อเสือดำวัดเขาดินจังหวัดสุพรรณนะครับนะ เป็นรุ่นเลขนะครับรุ่นเลขนะครับ จำ การตอก เลขยันต์ครับ แล้วก็ความลึกความลึกนี่ต้องได้นะฮะความลึกนี่ต้องต้องไม่เบลอนะต้องลึกลงไปเลยครับ ลึกชัด ลึกแล้วก็ชัดนะครับนะ นี่ครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยครับ โดยง่ายส่วนปลอกมีดนะครับนี่ครับ ปลอกมีดก็นี่ครับ ไม่ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะนี่ครับก็เหมือนปลอกมีดทั่วไปนะครับนะนี่ นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่ๆนะนี่ครับ โอเคครับผม ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ